ยึดมั่นในความคิดของเราอะค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ไม่ฟังความคิดของคนอื่นนะคะ เราต้องเดินหน้า เราต้องทำได้ คนอื่นทำได้ ทำไมเราทำไม่ได้ เราต้องทำได้เหมือนคนอื่น เริ่มจากทำให้กับที่ทำงานชิม เป็นส้มตำแบบแยกน้ำแยกเนื้อค่ะ แล้วก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ เป็น น้ำส้มตำที่อยู่ในขวดอะค่ะ ครบรสแล้ว สามารถปรับเป็นยำ หรือว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ค่ะ แค่เปลี่ยนเครื่องเคียงเอา ซึ่งมันจะตอบโจทย์ความสะดวกของคนเมืองของคนที่ทำอาหารไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ลูกค้าจดจำตำม๊ะเตงในเรื่องของง่าย สะดวก ครบ จบในขวดเดียวค่ะ เป็นของคู่ครัวคุณตลอดไปค่ะ ขายออนไลน์เป็นหลัก เพราะว่าใช้โฆษณาในเพจ มีในเรื่องของการออกบูธค่ะ ก็ตามสถานที่ต่างๆ การบอกต่อก็ถือเป็นการตลาดสำคัญอย่างหนึ่งเลยค่ะ คือเราจะถามลูกค้าชิมแล้วเป็นอย่างไรบ้าง ติชมเพื่อแนะนำได้นะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อไปปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราได้ไปเรียนเกี่ยวกับการเขียน business model Canvas 9 ช่อง การรู้จักลูกค้า การรู้จักสินค้า ช่องทางการขาย การติดต่อหน่วยงานราชการต่างๆ ที่จะทำให้สินค้าของเรามีมาตรฐาน แลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างคนที่มาอบรมด้วยกันนะคะ เอาไปปรับใช้กับการทำธุรกิจของเราได้จริงๆค่ะว่าเราต้องรู้จักลูกค้านะ ลูกค้าต้องการอะไร ปิดในส่วนที่เขา ไม่ชอบได้ไหม ทำให้ได้ความรู้จากโครงการของ NEC ที่ดีมากๆค่ะ เราอยากเปลี่ยนตัวผลิตภัณฑ์ของเราให้มันได้มาตรฐานมากขึ้น คือคิดเอาไว้อยากทำเป็นซองเพื่อสะดวกใช้ แล้วก็ลงกล่อง แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะขึ้น ก็เลยน่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ขวด PP ที่มันทนความร้อน และก็ ฆ่าเชื้อได้ที่อุณหภูมิ 121 องศา ในส่วนตรงนี้พอฆ่าเชื้อแล้วอะค่ะ มันจะอยู่เก็บได้นาน 1 ปี ยึดมั่นในความคิดของเราอะค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ไม่ฟังความคิดของคนอื่นนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องมีมาตรฐานของเราอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ตำม๊ะเตงเติบโต และการให้กำลังใจตัวเองค่ะ ในเรื่องของการทำธุรกิจว่า เราต้องเดินหน้า เราต้องทำได้ คนอื่นทำได้ ทำไมเราทำไม่ได้ เราต้องทำได้เหมือนคนอื่น ช่องทางการติดต่อของการสั่งซื้อตำม๊ะเตงนะคะ เรามีแฟนเพจค่ะ เพจตำม๊ะเตง search เข้าไปได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นนะคะ ID Line ค่ะ lom9 และเบอร์ติดต่อนะคะ 089-121-9996